อ้าวเจริญธรรมทุกคน อ้าวชีวิตเรายังมีอยู่ยังหายใจอยู่ยังไม่ตาย ชีวิตเราเนี่ยมีเรื่องธรรมะเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญจริงๆในชีวิต เป็นเรื่องสำคัญมันชี้บ่งถึงผู้ที่ใฝ่ธรรมะ เอาใจใส่ว่าชีวิตนี้เนี่ย ถ้าจะไปมัวมุ่นอยู่แต่ ทำลาภยศสรรเสริญ เสพโลกียสุขอยู่เท่านั้นน่ะ มันก็วนเวียนอยู่ในมหาจักรวาลนี้อยู่ในวัฏสงสารนี้อยู่อย่างนั้นน่ะ ตกต่ำขึ้นสูงขึ้นสูงแล้วก็ตกต่ำตกต่ำขึ้นสูงวนเวียน ใช้หนี้บาปหนี้ กุศลอกุศลอะไรกันไปไม่ต้องไปพูดถึงบุญเลย เพราะว่าบุญเนี่ยเขาจะไม่รู้จัก ในโลกนี้ถ้าไม่ศึกษาศาสนาพุทธแล้ว อย่างสมาธิที่เดินต้องกำกำกำชับไว้เลยว่า ศึกษาศาสนาพุทธถ้าไม่สมาธิที่ไม่รู้จักโลกุตรธรรมได้ แล้วก็ปฏิบัติธรรม ที่เป็นโลกุตรธรรมได้มากได้ผลจริงๆซึ่งทุกวันนี้ สองพันห้าร้อย ปีผ่านไปมาถึงวันนี้เนี่ย มันหมดแล้วอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ใน อานีสูตร กลองอนากะ พระเจ้าท่านว่าเปรียบเหมือนกลองอนากะ แต่เดิมมันก็มี ความเป็นกลองก็มันครบ มีไม้มีเชือกมีหนังมีอะไรอะไร ประกอบเป็น กลอง เสียงดีวิเศษนะกลองชั้นหนึ่ง แต่พอนานมานานมา เชือกก็ขาดไม้ก็ลิก็แตกทิ้งหลุดไปหนังก็ขาดก็เสื่อม จนมาถึงวันนี้แล้วนี่กลองใบนี้ไม่มีเชื้อเก่าเลย มีแต่ของใหม่เข้าไปทดแทนเป็นกลองใหม่หมดเลยแต่ก็ชื่อกลองอนากะ ชื่อเก่าเดิม แต่ในเนื้อแท้ของความเป็นกลอง หมดสภาพเลยไม่เหลือ ไม้ก็ไม้ใหม่หมดเชือกหนัง ที่รัดอะไรต่างๆนานาเป็นของใหม่หมดเลย นะ พอเราเอา กลองอนากะใบเก่า มา โชว์ในยุคนี้มาประกาศยุคนี้ เขาไม่รู้เรื่องไม่ใช่ กลองอนากาศต้องอย่างเขา ที่เห็นอยู่ขณะนี้ เอาใบนี้มาเอามาจากไหนนี่ เฮ้ยไปไปเอาไปไปของแก ไม่ใช่ของจริง ของจริงต้องที่เขา มีอยู่เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก็ทำไงได้อาตมามีหน้าที่ที่จะต้องมาแก้กลับให้ รู้จักรู้แจ้งรู้จริงในเรื่องของ สัจจะเนื้อแท้เดิมๆของพุทธธรรม โดยเฉพาะโลกุตระ โดยเฉพาะโลกุตระพูดจริงๆเลยเนี่ยไม่มีใครรู้จักโลกุตระหรอกในยุคนี้ แม้แต่จะมีผู้เคยไปเปรยอย่างพระพุทธทาสเคยเปรยคำว่าโลกุตระขึ้นมาก็มันมีอยู่ในพระไตรปิฎกก็เอามาพูดขึ้นมาเฉยๆแต่ความจริงก็ยังไม่ใช่โลกุตระ ที่เป็นสมาธิที่เป็นเนื้อแท้เลยยังไม่ใช่เลย นะ อาตมาเป็นผู้ที่ รับผิดชอบในเรื่องศาสนาจากพระพุทธเจ้าขึ้นมานี่ก็เปิดเผยไปจนหมดแล้วพูดใครจะฟังแล้วหาว่าอวดอุตริมธรรมมันช่วงมันไส้อะไรก็ต้องขออภัย นะพูดมายืนยันไปจนหมดละ อาตมาก็จึงจำเป็นที่จะต้องเอามา ไขเปิดเผยให้ชัดเจนทั้งหมด เพื่อที่จะได้เข้าใจ ห้าสิบปีมา มีผู้ที่สังเกตการ ที่ เอส เอ็ม เอส นี่มีบอกคุณประดับคนเปลี่ยนโลกบอกว่า โพธิรักษ์โพธิกิจ สำเร็จแล้วทางธรรมเพราะครูนำประพฤติได้ ประเสริฐแล้วจริงๆท่านเอ่ยนอ จะจะเป็นกลอนหรือไม่เป็นกลอน โพธิรักษ์โพธิกิจสำเร็จแล้วทางธรรมเพราะครูนำประพฤติได้ประเสริฐแล้ว จริงๆท่านเอ่ย โลกนี้จึงประจักษ์แจ้งโลกุตรธรรม เนื่องในวันมหาปราครั้งนี้ขอให้พ่อครูมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ให้ผู้ใฝ่ธรรมเป็นนานๆครับสาธุ ก็มีผู้ที่ เอามายืนยัน เข้าใจขึ้นจึงได้มายืนยันว่าอาตมา โพธิรักษ์ ได้ทำงาน โพธิ ความรู้ความตรัสรู้ของพระเจ้า ความรู้ที่เป็นความตรัสรู้ของพระเจ้าไม่ใช่ความรู้ของโลกโลก หรือของศาสดาใดๆในโลก ไม่ใช่ความรู้ของศาสดาใดๆอื่นๆเลย เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า พระองค์เดียวเท่านั้น ไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครเหมือน เป็นความรู้ที่เป็น อุตริมนุสธรรม ยิ่งยอด นะเพราะผู้ที่ได้ฟังอาตมาทำงานมาถึงห้าสิบปีนี้ก็ยืนยันรับรองอย่างที่ กล่าวไปแล้วนะ จนกระทั่งสำเร็จ ถึงขั้นมีสโลกใหม่ว่า ทองคำแพง แท้ แพ้แรงคนจนโลกุตระ